ทุกคนใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้ว วันนี้พ่อแบงค์มีภารกิจตามล่าปีศาจหลอนใช่ไหมบิง ที่เขาจะมาเก็บลูกฟักทองของเราไปอ่ะ
ใช่
งั้นเราไปช่วยกันเลยไปบิง เดี๋ยวเราเข้าไปทำภารกิจกันเลยครับ ตอนนี้นะครับน้องบิงอยู่ที่หน้าบ้าน เดินไปที่ร้านไก่ KFC น้องบิงก็หิว พอหิวเสร็จปุ๊บน้องบิงก็ซื้อเฟรนช์ฟราย ตอนนี้น้องบิงสั่งเฟรนช์ฟรายมา1อัน นี่เฟรนช์ฟราย50 บาท แล้วก็ซื้อไก่มา1ถัง แล้วก็ซื้อเป๊ปซี่มา1อัน ระหว่างทางที่เราไปภารกิจนะครับ เราก็กินไปด้วย แล้วก็หิวไปด้วย แล้วก็เจอกระถังน้องบิงเก็บถังไปแล้ว1ถัง ตอนนี้เรากินไก่ KFC เสร็จแล้ว เราต้องไปทำภารกิจกันแล้วครับน้องบิง เจอแล้ว ดูป้ายก่อนดูป้าย นี่ไงฮาโลวีนอีเวนต์เราจะต้องกดปุ่มลงเรือแล้วครับ ทุกคน ได้ยินเสียงไหม มาแล้ว พอเรากดภารกิจเนี่ย ท้องฟ้าก็มืดเป็นสีดำ แล้วก็มีไฟฉายอยู่หนึ่งกระบอก และเราก็มาคนเดียวซะด้วย มันน่ากลัวเสียจริง เมื่อเราเดินมาเราก็เจอกับ คุณป๋อง พี่ป๋องครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง วิญญาณหลอนให้ฟังนะครับ สวัสดีบิง เชิญสำรวจที่ อุ้ย ทำไมเขาอ้วกอ่ะ พี่ป๋องอ้วก เอาแล้วครับ
พ่อระวังหนูหิวตายนะ
เราเริ่มหิวเหรอ งั้นเรากินไก่ก่อน ตอนนี้นะครับ ระหว่างทางเราหิว อุ้ยมันมืดเจ้ามันมืด เรามากินไก่ตรงไฟสว่าง บิงกินให้หน่อยสิ กินเร็ว กินเร็ว กินไก่ก่อน อุ้ย เรามากินไก่อยู่หน้าบ้าน บ้านของใครก็ไม่รู้ ไก่ KFC บิงทำไมหนูไม่ชวนเพื่อนมา มาคนเดียวหนูจะทำไหวเหรอ หนูกลัวไหม
ก็พ่ออ่ะ
ไม่เป็นไร พ่อทำ
พ่อให้หนูเล่นน่ะ
เดี๋ยวพ่อทำภารกิจให้นะ แล้วบิงเป็นคนช่วยพ่อนะ ถ้าตรงไหนที่พ่อกระโดดไม่ทันหนูช่วย
ค่ะ
อ่ะกินนมกินนม กินนม กินนมก่อน เราต้องขึ้นไปบนบ้านหลังนี้ใช่ไหมบิง
อืม
เอาละครับ เรากำลังขึ้นแล้วครับ บนบ้านหลังนี้นะครับ จะมีจักรยานจอดอยู่หนึ่งคัน เมื่อเราเดินเข้ามาข้างในนะครับ เราก็จะเจอกับเก้าอี้ แล้วก็มีตู้อยู่หนึ่งใบ เรานั่งเก้าอี้ก่อน อุ้ยเก้าอี้นั่งไม่ได้นะ เป็นเก้าอี้แบบวางไว้เฉยๆ เมื่อเรามองไปนี้ก็จะเจอหน้าต่างเปิดทิ้งไว้
พ่อเดี๋ยวพ่อตก
ไปทางไหนอ่ะ ต้องเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
ใช่
อุ้ยตรงนี้มันทางออกอ่ะ พ่อเริ่มสับสน นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ตอนนี้ก็
เจอที่นอนด้วย อุ้ย เหมือนเราเจอสมุดโน้ตอ่ะ เขาบอกว่าให้พวกเราไปตามหาสิ่งที่อยู่ในป่า อยู่แถวแถววัด เราต้องไปที่ป่าที่วัด ไปครับไปครับไปกันครับ เราเจอกระดาษภารกิจแล้ว เราออกจากที่นี่ดีกว่า มันไม่มีอะไรอะบิง ประตูทางออกอยู่ไหนบิง อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่
ตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับ อุ้ยมันน่ากลัวมาก เราต้องไปบ้านหลังอื่นแล้วครับ
มันจะมีบ้านหลังไหนได้อีกล่ะ
อ้าวมันเป็นทางตันน่ะแล้วเราต้องทำอะไรอะบิง
ก็หนูไม่รู้ สิ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วทุกคนเราเดินมาถึงบ้านอีกหลังหนึ่งแล้ว บ้านหลังนี้ มีเสียงหมาหอนด้วยอะแล้วก็มีแบบ มีโอ่งน้ำ
พ่อต้องไปเอากุญแจก่อน
มีบันได อ้าวกุญแจล็อกเหรอ ทุกคนเดี๋ยวพ่อลองกดก่อน
กุญแจ
กุญแจล็อกเข้าไม่ได้ น้องบิงรู้นะครับว่ากุญแจนี่ไงกุญแจร่วงอยู่ตรงนี้อุ้ยบิงทำไมไฟดับอ่ะ บิง ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วครับ ไขกุญแจเลยครับไขกุญแจ บิงไขกุญแจก่อนอุ้ยประตูเปิดแล้ว เอาละครับเมื่อเราเข้ามานะครับเราจะเจอของคล้ายๆของเซ่นไหว้นะวางอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยอ่ะ อุ้ยประตูมันปิดอะบิงเวลาเข้ามาแล้ว
ก็หนูปิดไง
อ๋อหนูเป็นคนปิดเหรอ
พ่อเดี๋ยว
มืดน่ะบิงมันมืดน่ะหิวอีกแล้วเราต้องกินไก่ KFC อีกแล้วบิงเปิดไฟด้วยสิ
ถ้าเปิดไฟมันก็กินไม่ได้นะสิ
อ๋อเวลาที่เรากินข้าวกินไก่ KFC หรือว่ากินเฟรนช์ฟรายไฟมันจะดับ โอเคโอเค อุ้ยบิงพ่อแบงค์เจอคนยืนอยู่อ้าวพี่ป๋องมาอยู่นี่อีกแล้ว
พ่อแม่สำรวจห้องอื่นก่อนเหรอ
เดี๋ยวพ่อคุยกับพี่ป๋องก่อน สวัสดีครับพี่ป๋องผมขออนุญาตมาสำรวจนะครับที่บ้านหลังนี้มีผีนางรำ อ้าวเธอตายอยู่ที่นี่เหรอ น่ากลัวมากงั้นเราต้องเอาน้ำแดงอ๋อเขาให้เราไปเก็บน้ำแดง เก็บน้ำแดงทั้งหมด6อันไปดูกันครับนี่ไงนี่ไง8ขวดเก็บน้ำแดง8ขวดบิงจะเก็บหรือพ่อเก็บเราจะไปดูน้ำแดงกัน
พ่อไปแอบก่อนนะไปฟังหน่อยนะ
ถ้า ทุกคนถ้าเราเข้าห้องนี้เราต้องแอบก่อนเหรอ เอาครับ
ไปแอบเลย
แอบเลยนะ
เข้าแล้วแอบเลย
เข้าแล้วแอบเลยนะ
อีกทางนึงอีกทางนึง
แอบตรงไหนดีอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนั่นไง โอ้ทุกคนเขาเป็นแบบการ์ตูนครับมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเราสามารถเล่นเกมนี้ได้ไม่มีอะไรน่ากลัว เด็กๆมาลองเล่นกันอีกรอบนึงถ้าเราโดนตัวการ์ตูนอ่ะเราก็แค่เกิดใหม่แค่นั้นเวลาเข้ามาเราต้องแอบตรงไหนอ่ะ
แอบฝั่งนั้นพ่อเดินช้า
เดินไปตรงนี้เหรอเดินไปตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยไม่ใช่พ่อก็ตายสิ
ไปตรงไหนไปตรงไหนไปตรงไหนบิงบอกพ่อไปตรงไหน
พ่อให้หนูเล่นได้ไหมน่ะ พ่อแอบไม่ได้อะ
อุ้ยมันไม่มีใครมาแล้ว
ถ้ามันสั่นแสดงว่ามันอยู่ตรงนี้มันใกล้จะมาแล้ว
เหรอ ไหนไม่เห็นมีใครมาเลย ไปแล้วไปแล้วอ๋อต้องแอบในตู้นี้
พ่อแอบสิ
แอบในนี้เหรอกดตรงนี้เหรอกดตรงนี้
แอบเลยกดเลยเร็วๆ
อุ้ยพ่อแอบแล้วอ๋อนี่ไงเขาเดินผ่านไปแล้วบิง อุ้ยออกได้เลยไหม
ออกได้เลย พ่ออย่าเพิ่ง
พ่อแบงค์ออกผิดจังหวะเอาอีกทีหนึ่งพ่อรู้แล้วเวลาเข้าไปเราต้องรีบแอบในตู้
ไปทางนั้นนะ
ได้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางนั้นทางนั้น
แล้วก็แอบในตู้นี้เลยใช่ไหม
แอบในตู้เลย
แอบในตู้แอบในตู้แอบในตู้กดตรงนี้
แอบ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 
ฟึบนี่ตอนนี้เราแอบในตู้แล้วครับ
รอให้มันผ่านเราไป
นี่ไงนี่ไง เขาจะผ่านไปผ่านมาเนาะ โอ้ เวลาเราแอบเสร็จแล้วเราต้องเตรียมตัวที่เราจะ
กินก่อน
อ๋อกินได้เหรอตอนนี้เราอยู่ในตู้เรากินเฟรนช์ฟรายได้ด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหิวตาย
เค บิงขอบคุณนะบิงคอยดูให้พ่อแบงค์กินนะ เวลาที่เขาเดินผ่านอ่ะมันจะเป็นสีแดงๆเวลาตุ๊กตาเดินผ่านอ่ะ
ดูสิ มันอยู่ตรงนั้น
จริงปะ
ใช่
เฮ้ยตุ๊กตาเดินผ่านมาแล้ว
มันใกล้จะมาแล้วมันใกล้จะมาแล้ว
อุ้ย
ถ้ามันสั่นแสดงว่ามันอยู่ใกล้เรา
อ๋อนี่ไงตุ๊กตาเดินผ่านแล้วออก
พ่อหนูไม่อยากเล่น
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย
พ่อพ่อพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเจอแล้วนี่เราต้องเก็บน้ำแดง
พ่อไม่มันจะมาแล้ว
เก็บน้ำแดงขวดที่หนึ่ง เก็บน้ำแดงขวดที่สอง เก็บน้ำแดงสองขวดแล้วครับอยู่ตรงไหนอีกนี่ ขวดที่สามเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับโอ
ตายได้ตายได้เลยเพราะเราจะเกิดใหม่แล้วเรามีน้ำแดงอยู่เลย
้ยตายได้เลย ใช่ เรามีน้ำแดงสามขวด เย้ เรามีน้ำแดงสามขวดแล้ว
รู้ไหม ทำไมเรามีแค่2 ขวด
ทำไมอ่ะ
นี่
กระเป๋าเราเต็มเหรอ
มันอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไงโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อไปเก็บขวดต่อไป
นู่น แอบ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 
ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบ
ไม่ต้องแอบ
เก็บนี่เลย อ๋อเก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน
บิงลองไหม บิงลองไหมมาเดี๋ยวบิงจะลองเล่นนะครับเราคิดว่าเราลองเล่นเกมนี้แล้วคิดว่าคือตุ๊กตาธรรมดาไม่ใช่ผีนางรำผีนางรำไม่มีเราคิดว่าเป็นตุ๊กตาแล้วเราก็จะเล่นเกมได้สนุก ไป แอบแอบแอบ เก่งมากบิงบิงเก่งเกือบไม่ทันเนาะเกือบโดนตุ๊กตา
แอบ มันอยู่ตรงนั้น
ใช่
เดี๋ยว เราให้มัน
นี่ไงนี่ไงตุ๊กตามาแล้ว
ผ่านไป
ตุ๊กตาสีแดงครับตุ๊กตาสีแดงกำลังจะเดินไปแล้วล่ะเราออกมาเก็บน้ำแดงให้ครบครับนี่น้ำแดงอยู่ตรงนี้เก่งมากเก่งมากน้ำแดงอยู่ตรงไหนอีกนี่น้ำแดงอยู่ตรงนี้ เก่งมากเก่งมากน้ำแดงอยู่ตรงนี้หูเก็บบิงเก็บไวมากอะเหลือแค่สองขวด ขวดสุดท้ายขวดสุดท้ายไม่เป็นไรโดนได
โอ้ ยไม่เป็น้ไรเราเหลือขวดสุดท้ายแล้ว
ใช่ เหลือขวดสุดท้ายเล่นอีกรอบหนึ่งเราก็ผ่านขวดสุดท้ายบิงจะเก็บหรือพ่อเก็บ
พ่อเก็บมันเพราะหนูเก็บ
โอเค แต่หนูเป็นคนชี้นะว่าขวดสุดท้ายอยู่ตรงไหน
มาหลายอันแล้ว ไป
หนูชี้ให้พ่อนะไม่ต้องแอบเลย
แอบก่อนไหม
หนูช่วยพ่อดูด้วยนะว่าขวดสุดท้ายอยู่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วบิงกดบิงกด
นั่นไงนั่นไง ยิบยิบยิบ นั่นแหละเย่
กดเสร็จแล้วไปทางไหน
ไปตรงศาลพระภูมิ
ไปตรงศาลพระภูมิอ๋อ
ศาล
ศาลอยู่ตรงไหน
นี่
บิงไปศาลให้หน่อย เราเก็บเสร็จแล้วอ๋อ ทันไหม
ไม่รู้
อ๋อทัน
ออกมาแล้ว
ทุกคน เวลาเราเก็บน้ำแดงได้8ขวดเราก็เอาไปวางที่ศาลพระภูมิเราก็เลยผ่านแล้ว เมื่อเราผ่านแล้วนะครับเขาจะพาพวกเรามาอยู่ในแมป
เดี๋ยวเรากิน
กินก่อนกินก่อนกินเฟรนช์ฟรายดีนะที่บิงซื้อมาดีนะที่เราซื้อไก่ KFC มากินระหว่างทาง อ๋อ เมื่อเราผ่านแล้วนะครับเขาจะให้พวกเราเนี่ยไปที่วัดเพื่อไปทำภารกิจที่2ด้วยการเก็บไห เก็บโอ่งเก็บบางอย่างครับเหมือนหม้อครับไปเก็บหม้อที่วัดครับไป
ไปทางไหนอ่ะเนี่ย
นี่พ่อรู้ ตรงที่วัดนะครับเขาจะมีจริงๆแล้วอ่ะเขาเรียกว่าผีเปรตแต่ในเกมเนี้ยเป็นตุ๊กตาตัวสูงเราจะไปที่วัดนะครับเราจะดู
พ่อเห็นสีแดงไหมตรงนั้นอ่ะสีแดงอ่ะ
เห็น เดี๋ยวพ่อซูมออกก่อน นู่นไงนู่นไงนู่นไงเห็นไหมทุกคนอยู่ตรงนู้นเป็นตุ๊กตาตัวสูง
นั่นไง
เดี๋ยวเราจะเดินไปครับ
มันไม่ใช่ตุ๊กตาหรอก
เป็นตุ๊กตาตัวสูงตอนนี้เราเดินไปแล้วครับ
เป็น เหมือนแบบหุ่นเล่น
เป็น ใช่เป็นผีเปรตแต่จริงๆแล้วมันคือตุ๊กตาตัวสูงนี่ไง
พ่อเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เห็นไหมเห็นตุ๊กตาตัวสูงไหม ถ้าเราเข้าแล้วเราต้องวิ่งไปที่วัดเลย อ๋อกินก่อนเหรอ
วิ่งกดวิ่ง
กดวิ่งไวบิงวิ่งเข้าหน่อยบิงรีบเข้าไปในโบสถ์เลยนะ ใช่เก็บไหแบบนี้บิงเจอไหแล้ว1อัน
หนึ่ง สอง สาม
ไปวิ่ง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 นี่อุ้ยพี่ป๋องบวชเป็นพระ
วิ่งวิ่งวิ่ง ฮะ
สวัสดีครับพี่ป๋องตอนนี้ผมทำภารกิจเสร็จแล้วครับพี่ป๋องจะให้ผมทำอะไรต่อครับ พี่ป๋องก็ตอบมาว่า ขอให้โยมไปเก็บไหทั้งหมด8อันแต่ว่าต้องระวังนะมีตุ๊กตาตัวสูงอยู่ข้างบนหลังคา เอาครับ บิงต้องระวัง เราต้องเดินข้างๆใช่นี่ไงเจอไหแล้วอ้าวไม่ใช่หรอ
มันเป็นเหมือนต้นไม้
มันเป็นไหแตก อุ้ยเราได้ยินเสียงอ่ะเสียงนี่ไงเจอแล้วไหเก่งมาก เราเก็บไหได้2ใบแล้ว
ว้าย
ว่ายว่ายว่ายมาพ่อมั่งพ่อมั่งเก็บคนละใบ
ได้
ได้ได้ได้
ยังนึงนะ
ได้ได้ เดี๋ยวพ่อจะเดินออกไปข้างนอกนะ
พ่อระวังนะ
เดี๋ยวพ่อดูก่อนมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างบน
อุ้ยอยู่ฝั่งนู้น
มันอยู่บนหลังคาเนี่ยมันจะตามเรามา
อุ้ยอยู่บนหลังคา อุ้ย เดี๋ยวนะ ไหอยู่ไหนเนี่ยเราต้องมองหา
อยากให้มันเช้าจริงๆเลย
ไหอยู่ไหนหายเราต้องเก็บไห
พ่อเดี๋ยวหนูทำให้ไหม
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่พอเดินออกไปนี่ก่อน
พ่ออย่าดึงออกมา
โอ้ยเข้าก่อนเข้าก่อนมันเป็นสีแดงอุ้ยนี่ไงบิงเดี๋ยวก่อน
เข้า เจออีกแล้ว
นี่ไงมันเป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยบิงบิง
พ่อ
อุ้ยนี่ไงเราเจอไห อุ้ยหันโอเค3ไหแล้วเราเจอ3ไหแล้ว ถ้าเรากลัวเราก็เข้าไปในโบสถ์ได้เพราะในโบสถ์จะมีพระอยู่ มาพ่อเอง
เราวนไปรอบๆก็ได้เพราะมันยังมี
เดี๋ยวมันมาเรื่อยๆเหรอ
ไหอยู่ มันจะมาเรื่อยๆพ่อจะเดินออกไปทำไมอ่ะ
มันอาจจะอยู่ข้างนอก
มันมีแหละข้างนอกอ่ะ แต่ว่าพ่อระวังเถอะ พ่อมันมีอยู่อ่ะแต่ว่าพ่อไม่เก็บอ่ะ
เหรอพ่อเข้าไปหลบกัน
ใช่ เข้าไปหลบเข้าไปหลบ
เมื่อกี้บิงเห็นเหรอ
ใช่ ถ้ามันมีให้กดแสดงว่ามันมี
เหรอ
ใช่มันจะมีให้กดอยู่
เดี๋ยวพ่อออกไปดูใหม่พ่อออกไปดูใหม่
พ่อจะออกไปดูอีกทำไมอ่ะ
เนี่ยได้ปะ
ได้กดแล้ว
ได้ นี่ อุ้ยพ่อเก็บได้เยอะเลยบิง ไหนตรงไหนอีกตรงไหนอีกเข้าหลบก่อนหลบก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ พ่อเก็บได้2 อันนะบิงนี่บิงเจอไข่แดง อุ้ย6แล้วเหลืออีก2 อันนะครับเราก็จะเสร็จสิ้นภารกิจ
โอ๊ย
หิวน้ำเหรอ
เราไม่มีข้าวแล้ว
อ้าวข้าวเราหมด
เราต้องกินข้าวแล้วและ เราเหลือ18อ่ะ
ไม่เป็นไรเรารีบทำภารกิจเราใกล้จะจบแล้วไง
พ่อ
เหลืออีกนิดเดียว เราต้องไปหาหายก่อน
5เหลืออีกกี่อันน่ะเราได้มาแล้ว5พ่อรีบไป รีบแบบนั้น นั่นแหละพ่อมันมีให้เก็บอยู่
อ๋อมีเหรอมีเหรอนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้อุ้ยเห็นขาเขาบิงหลบไว้ อันสุดท้ายครบแล้วบิงครบแล้ว
เก้า
ครบแล้วเข้าโบสถ์เข้าไปในโบสถ์
ไม่ยัง
ครบแล้วจริงๆเชื่อพ่อสินี่ไงนี่ไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครบแล้วไม่ใช่หรอ
ยัง มันมีให้เขาบอกว่าให้เอา9 อัน
ครบแล้วจริงๆ
ไม่จริง
ไม่เชื่อพ่อหนูเข้าไปในโบสถ์ได้เลย
โอเค
โอเค
จริงเหรอไม่จริง
จริง ครบแล้ว <laughs> ผ่านแล้วทุกคนสว่างแล้ว นี่ไงครบแล้วฝังดินได้แล้ว ทุกคนเราทำภารกิจสำเร็จ อุ้ยทุกคนตอนนี้แบบโล่งเลยอะเสร็จสิ้นภารกิจฮาโลวีน
อ๋อ พ่อหนูรู้แล้วครั้งนั้นน่ะที่หนูเล่นกับพี่เบสอ่ะหนูได้อันนี้มาด้วยใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ได้อันไหนครับอ๋อได้ถ้วยใช่ถ้าใครทำภารกิจฮาโลวีนอีเวนต์ 2024 เสร็จแล้วก็จะมีถ้วยสีทองมาให้เป็นรางวัล
ไม่ใช่ มัน พี่เบสอ่ะ พาหนูไปหา
ใช่ โอเคครับทุกคนแล้วนี่ก็คือภารกิจฮาโลวีนอีเวนท์ที่เราทำสำเร็จใน map City Banna สนุกตื่นเต้นเร้าใจฝันเราจะผ่านได้เราหัวใจเต้นเลยเนาะงั้นสำหรับคลิปนี้น้องบิงก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
บายบาย